ยานมาโอ้ยแสบตา คน ไปไหนมาเลย เขาถ่ายวิดีโออยู่เบอร์ ไปทำอาเลย โอ้ย ลาหู ไม่ต้องมาโอ้ยแมนไม่เห็นหน้ามึงเลยว่ะ ดำยิ่งหาย
แม่กูไม่ได้ทำขนาดนั้นเนี่ยมันแสงมันไม่มีเว้ย
เสไม่มีเหรอ
เออ
มึงอย่าว่ากล้องเพื่อนร้ายเลยหน้ามึงร้ายก็บอกว่าเราไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
นี่กี่ล้านพิกเซลนี่
ฮะ 3.2 ล้านครับ
โอ้ยเยอะนะ กูเท่าไหร่เองอ่ะ
กูของกู 3,500 หรอกราคามือถือ
ไม่ถามมึงดิ
ไม่ถามเหรอกูอยากพูด
ถ่ายดุมๆถ่ายดุมๆ
ฮะ
ถ่ายดุมๆดุมๆก็คืออย่าให้พูดอะไรครับ
อะไรดุม อะไรพูดมึงจะรู้ไหม
ไม่รู้จักดุมๆเหรอ
ผม innocent
อ๋อนี่แสดงนี่รู้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้ที
เอาถามพี่ใหญ่ให้สัมภาษณ์พี่ใหญ่หน่อยเร็ว
ในพี่ใหญ่ไม่อยู่เบอร์
ใหญ่มาอันนี้อภิปรายหน่อยเร็ว วันนี้เราจะมี
สวัสดีครับภาพที่เกิดขึ้นนี้เป็นการรวมกลุ่มของผู้ชุมนุมประท้วงนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ตอนนี้ได้บานปลายจนเข้ามารวมตัวกันในสนามแล้วนะครับ เมื่อกี้ภาพที่เห็นจะเป็นการเดินขบวนนะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายได้เข้ามารวมในสนามเพื่อตกลงและหารือถึงการยุติปัญหาในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้กำลังใช้เวลาในการตัดสินปัญหากันอยู่นะครับ
เราไปดูภาพกันก่อนครับ
ดูภาพก่อน
พ่อไม่ต้องมา
ล็อกมาล็อกมา
ไม่เพื่อนถือไม้วะ ไม่เพื่อนถือไม้วะ
ไม่ยาวใช่ไหม
ขณะนี้เราจะซูมภาพไปใกล้ๆเพื่อเห็นหน้า ผู้กรณีอย่างชัดๆผู้ร่วมประชุม
นี่
มันไม่ชัดเลยครับมัน
ครับ ภาพที่เห็นนะครับ เป็นภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงนะครับ
มา
ซึ่งได้แบ่งแยกเป็นสองฝ่ายระหว่างสายวิทย์และสายศิลป์นะครับ
ใส่ในนี้ป่ะครับ
เป็นเว้ยทาง
ใส่ในนี้ป่ะ
เดี๋ยวแสงมันสะท้อนครับบังไว้บังไว้
สายศิลป์จะมี กระเทยนะครับ และมีสีสันเยอะกว่าครับ เนื่องจากสายวิทย์เป็นฝ่ายที่มีระเบียบวินัยนะครับ เราจะ
แล้วคุณอยู่สายอะไรครับ
ผมอยู่สายวิทย์ครับ เราจะไม่แตกแยกกันครับ ตอนนี้กำลังตกลงหารือเพื่อแนวทางที่สันติครับ เราจะไม่ใช้กำลังในเกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ สังเกตนะครับ รูปไม้นะครับยสเกมครั้งที่5ครับเฟอร์นันโดตอเรสครับ
เดี๋ยวนะครับ ต่อเลยโอ้ย
ต้องมาไม่มีครับต้องมาไม่มี
เห็นไหมครับต่อเห็นตอนนี้ไหมตอนนี้ไหม
แม่งเล็บขาดครับผม
อย่าได้ภาพไม่ชัดครับ
ตอนนี้มีการประท้วงเกิดขึ้น
แล้ว
ตอนนี้นะครับผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายได้ส่งเสียงฮือฮากันนะครับ เพื่อแสดงถึงการให้กำลังใจครับภาพที่เห็นนะครับ เป็นแกนนำของทั้งสองฝ่ายนะครับกำลังแยกกลับมาหลังจาก
ทำไมกระเทยเยอะจังเลยครับ
การตกลงครั้งนี้ครับ นี่คือทีมฟุตบอล
อีกไม่นานกระเทยจะครองโลกครับ
ภาพที่เห็นนะครับ สายสิญจน์นะครับเฮ้ยน้ำลายใครวะ
น้ำลาย
เฮ้ยไอ้เสื้อมาใครวะ
เอาไอ้แม่
เฮ้ย
ยังไม่พูดเลยต้องเลย
เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยววะ
เฮ้ยมึงอะไร
อะไร
นี่คือหยดน้ำลายของผู้ใดครับเดี๋ยวซูมไปใกล้ๆ บนเสื้อของไทยสยามคือหยดน้ำลายของใคร ของคุณหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
แน่ครับคุณอยู่ใกล้สยามมากสุดแล้วคุณดูผู้ต้องหารายที่หนึ่ง
มึงเปลี่ยนเรื่องครับไอ้เหี้ยนู้นครับไอ้เหี้ยนู้น
มึงอย่าถ่ายใกล้เกินอ่ะ
ไม่ต้องมา เฮ้ยกูถ่ายอย่างนี้เหรอครับ
ครับภาพที่เห็นนะครับทางฝั่งสายสินนะครับซึ่งมีนักกีฬาเยอะกว่านะครับกำลังเอาเปรียบสายวิทย์อยู่นะครับตอนนี้สายวิทย์มีแค่5 คน
นักกีฬามันเท่ากัน
ไม่เท่ากันด้วย
กองเชียร์ตัวสำรองนะ
เราไม่เกี่ยวครับ
ตุ๊ดไม่เกี่ยว
เฮ้ยคนนี้ผู้หญิงผู้ชายวะ ชาย
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังให้คำปรึกษาแก่สมาชิก
ทีมฟุตบอล
ในทีมนะครับ เรากำลังติดตามอยู่นะครับถ้ามีเหตุการณ์เคลื่อนไหว
แวน เอาไปลงด้วย เอาไปลงด้วย
อย่างไรจะส่ง
ตั้งแต่อนุเรายังไม่ลงเลย
ความเคลื่อนไหวไปให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ
ตั้งแต่อนุเรายังไม่ลงเลย
ไอ้ผลมันลงไม่ได้มันเอา
ตอนนี้ กลับไปทาง
ไม่เอาที่ผลเนี่ย
ห้องส่งช่องก่อนแล้วนะครับ
อันนี้ก็ได้เอง
ขอบคุณครับ
ชื่อยอสองมกเลยนะ
กลับมาที่ช่องส่งของช่องนะครับขณะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นภาพการรายงานสดของคุณสยามช่างเด็กครับตอนนี้กลับมาอยู่ที่ห้องส่งแล้วครับไวมากครับ เรากำลังติดตามการประท้วงในครั้งนี้นะครับเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ได้บานปลายนะครับจากภาพที่เห็นเมื่อกี้ผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายได้เข้ามาปะทะกันภายในกลางสนามนะครับและได้มีการส่งตัวแทนไปเจรจากันนะครับ และได้มีการกลับมาแถลงไขอภิปรายให้กับ กลุ่มผู้ชุมนุมให้ได้ทราบกันนะครับไม่ทราบว่าคุณรณรัตน์มีข้อพิพาทยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
ไม่ทันครับ You don't promise you get number fresh in the cash orb. You have dodged promise get number fresh. US Siam.
Yes
มาคน
ครับความเห็นเมื่อกี้ครับเขาก็บอกว่าการปะทะกันครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะความบาดหมางกันในชาติที่แล้วนะครับระหว่างการแบ่งแยกแผนการเรียนตั้งแต่ยุคของราชการ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับได้มีการแบ่งแยกแผนการเรียนเป็นสองฝ่ายทำให้ความสามารถในแต่ละด้านของเราไม่เท่ากันจึงมีการขัดโทกันเกิดขึ้นจึงต้องใช้กำลังเจรจาเพื่อหาทางสันติยุติการประท้วงการ
เดี๋ยวเพิ่งไม่ถึงดี
ต่อต้านของแต่ละฝ่ายในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเคลื่อนไหวทางเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีครับ
โฆษณา
อย่าลืมนะครับฟาร์มเฮาส์ครับหอมอร่อยสดใหม่ทุกเช้า